อ่ะสบายดี พบกับการเดินทางมานี่กับซูเปอร์
ไปก่อนไปทางธรรมชาติ
อ่าคอยไปฮอดแล้วนี่
มาสาย
ฮอดท่าแขกแล้วบ่
เออฮอดแล้วจะ
ฮอดแล้วเนาะ มื้อนี้ เดินทางพี่น้องมื้อนี้คลิปเดินทางมื้อนี้ สู่เมืองหลวงของประเทศลาว นครหลวงเวียงจันทน์ นี่ มื้อนี้ออกมาตั้งแต่ตีสองอากฮอด ขมวน ก็เริ่มมีโอกาสถ่ายไปแล้ว เก่าขมวนเลยแหละ ทางหมู่บ้านทางลาว
งานเนาะ
อืมออกแรงงาน ทำความสะอาด
เออสี่แยก
พี่แหบไปทางไหนบ้านนี่บ่ บ่
ฮะ
เป็นแต่คนบ่เคยมา
เออ
<laughs> งุ้มไปพี่น้องเอ้ยสิไปนครหลวงเวียงจันทน์
ไปยังได้
อยู่แม่นตรงไปบ่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ตรงบอก
น่าสิตรง แม่นบ่ตรงไป
ไม่ตรงก็ได้เหา
ตรงแล้วแหละ <laughs> เจอสี่แยกเนาะ อ้าวตัวมืดพี่น้องเอ้ย
อย่างวะ
มืดเนาะ มีเมนูเฮาเมนูเช้าเฮาพี่น้อง ปิ้งไก่ แล้วก็ ซุปซุปหน่อไม้ส้ม แล้วก็ไก่พะโล้ ไข่พะโล้ กินก่อนเดินทางพี่น้องมากินข้าวก่อนพี่น้องไปบัดนี้ติบข้าวใหญ่ๆ แล้วพ้อกันพี่น้องตอนเดินทาง
จีนทางเป็นคุ้มทางเลขเก้าแล้วเขาเจ้าเห็น
แนวคนเคยอยู่นำหมู่เว้ย
มันคะนึงหมูเลยเนาะ
เออก็
พันแล้วเห็นเพื่อนกองเลยซ้ออยู่นะ ทางนี่โค้งแบบโค้งบ่ได้เงินโค้งธรรมดาโค้งหึงหึง
เออ
เพื่อชีวิตโค้ง ฮอดใช้มัน
เป็นนคร
ใช่แล้วนี่บ้านสี
สีส้มซื่น
บ้านบ้านซื่อบ้านสีส้มเสิร์ชบ่
พวก โอ้โหกับท่านบ่มาเนาะมันนี่ เก่านี่แน่เนาะตั้งประจำได้
บ่คนติ้ว อีกสาวหาโล นี่บ้านนี่ก็ใหญ่อยู่เลย
คุณเอาคุณเนาะ
เออ
อ่า
เมือง
เมืองบ่นี่
พูดก่อน สองรักบ้านน้ำท่อน
ไม่ตายแล้ว
บ้านบ้านอินนอก
บ้านหินนอกปะ
เออบ้านอินนอกของบ้านสุนทร
ชีวิตการเดินทางไปน้องเอ้ยยังบ่ฮอด
เป็นเขตเมืองปักชักหรือว่าบ้านอินนอก
บ่ฮอดเวียงจันทน์
แบงบริกรรมไส้
เบิ่งบรรยากาศขี่รถ
มีป้าย
แคมทางงามๆ
มันมันผิดที่แขวงคำม่วน ยังอยู่แขวงคำม่วน
ภูเขางามอยู่พี่น้อง ภูเขาแคมทาง
มันไก่ขี่รถมากันยังบ่ฮอดเถื่อได้
เออ
มาแต่ยับไปเรื่อยติ
เดี๋ยว เดี๋ยวเห็น คือว่าอยู่ใกล้เรื่อยบ่
เอ้ยว่าใกล้แล้ว
เดี๋ยวเห็นว่าอยู่ใกล้เรื่อยภูนี่ แต่หาย่างเป็นมือผมจักสิฮอดซ้ำนี่
เออ
เขาปลูกต้นไม้บางลายแต่ตะกี้มันแปลนเบิดแถวตีนมันมันมีตรงหน้าเด้
อ่า มันก็เลยเลี้ยวเห็นคักเนาะ
เดี๋ยวนี้มันมีต้นไม้บางเลย มาใกล้บ่อยากเห็น
ได้รถมันจอดนะจอดนะ นี่นี่เฮ้ย
เอองามเลยพี่น้องเด้อ
นี่
เออวิวนี่วิวนี่นี่ อ่า
จังหวะมอมอ
ลองมองๆพี่น้องจะจอดรถ
จอดรถถ่ายเอา
เข้าห้องน้ำ
ตรงหน้าก็ได้
อ่าตัวแถวนี้งาม
หรือยืนอยู่หนองบัวแคมหนองบัวนี่ก็ได้ แต่สู้ถ่ายที่เมื่อหลักอัดใส่
อ่ะพี่น้อง
เจ้ายืนอยู่ห่างแต่สู้ถ่ายเอาจะได้หูภาพ
จอด แวะ พักรถน้องจักหน่อยหนึง ชมธรรมศาสตร์นะ แล้วเราเดินทางต่อพี่น้อง ธรรมศาสตร์แถวข้างทางพี่น้องเอ้ย ทางสิขึ้นเวียง อืม ธรรมศาสตร์พี่น้อง พี่น้องเดินทางต่อ ยังอีกยาวไกลพี่น้องเอ้ยอีกประมาณ สี่ถึงห้าชั่วโมง
เออหมดแล้ว แต่แต่กี้เนี่ยเขามาขุดค้นหินเนี่ย เบิด
ลงพักนี่เลยพี่น้องเอ้ย พักเข้าห้องน้ำ อ่ะเดินทางต่อพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ฝากติดตามเรื่อยๆยังบ่ฮอดจุดหมายพี่น้องเอ้ย พักอีกจุดหนึ่งพี่น้องเอ้ย ยังบ่ฮอด เมืองข้างหน้าพี่น้องภูผางามตา
เขตน้ำกระดิ่ง
อ่าเดินทางต่อ
เพื่อสิเลาะวิทย์ตีนภูนี่ก็ไกลเติบ
เป็นเป็นกิโลได้อยู่
โอ้ยไกล
ไกลบ่
ถ้าเบิ่งอันนี้มันบ่บ่คักถ้าเบิ่งใกล้จะว่ามันแจ้งใครแน่
เออ
อ่าว่าไงพี่น้อง
ก้มตะกวักนะ
งามคักเลย เขตใกล้สิเข้า ปากกระดิ่งเนาะ
เออ เขาน้ำกระดิ่ง
เขาน้ำกระดิ่งพี่น้องเอ้ย
วันนี้ไปโง่ซ้ายโง่ขวานี่พ่อครับ
ว่าไปเรื่อยๆไปตามบ่มีทางหลีกดอก
ทาง ลงที่ บ่ได้ว่าเพื่อนเราตีนผู้ไปทางไหนขึ้นเหนือบ่
บ่เคยมากลางเว้นจังเทื่อมาทางเวียงมื้อนี้
ใช่
ใช่บ่
เป็นครั้งแรก
เออ
ลงทางพี่เลยเนาะ
ขึ้นเวียงพี่น้องเอ้ย
เออ
เมืองหลวงประเทศลาวเป็นไง
อืม ยังไม่ฮอดเลย <laughs> เว้าไทยแน่เว้าลาวนำ
อ่ายังยังบ่ฮอดเทื่อยังไกล เบาๆเบาๆใช่
ยังไงนี่มันฮอดบ่จุดจุดป่าไม้มันงามมันยังบ่ฮอด
<laughs> เดี๋ยวเบิ่งทางลงเนาะ ดีแต่สมัยนี้มันทางมันงามแน่เนาะ
เออ
สมัย สมัยรุ่นผู้เฒ่านี่ห่วย
ประเทศมาบืนผู้นี่แหละเห็นบ่มันจังต้นไม้เขาจะบ่ได้ให้ทางบ่ได้เพิ่นให้อนุรักษ์
อ่า
นี่ได้
เออ ผู้น้ำกระดิ่งนี่แหละ ประเทศก็
ธรรมศาสตร์ทางนี้งามเนาะ เป็นตะเบิงนี่
จุลพรบ่มา เขา
มันไม่ได้ใช่นะพ่อมันครัวได้ หลอกคนไปหุ้นได้เนาะ
เลาะนี่เลาะหัว
อ่า
โก้นส่วนหัวมันผุดสาย
อ๋อ นี่ทางนี้
กายแล้ว
นะ
ดันนี่แม่น้ำขนาด
นี่
เออ
อะไรมั้ง
มันมาตอนไหน
โอ้ โค้งไปเลยนี่นะ
อ๋อโค้งขึ้นไปพุ่น
น้ำกระดิ่งตัวมันมาแต่ผู้นั่นแหละ
น้ำกระดิ่งแล้วไปหอดขางครัวจอดกันเนอะสุดท้ายเอาเนี่ยท้ายครัวเนี่ยลองบ่
โอ้ไป
มึงก็ถ่ายกูแล้วเว้ยเครื่องกู
ใกล้สิฮอด น้ำ กระดิ่งพี่น้องเอ้ยนี่ ห้วยน้อย
ไอ้น้อย ห้วยห้วยงูน้อย
ห้วยหมูน้อย
นี่ห้วยงูน้อยแล้วเนี่ย
โอ้ ธรรมศาสตร์ข้างทางพี่น้องเอ้ยโอ้สุดยอดเลย
มันปึ้งข้างกูนะมึงอ่ะ
บ่มี บ่มีดอกไม้จิกเลย
ไม่แค่เนาะ
เออคือนะ
อ๋อ
มีแต่ไม้เปื่อย
ไม่แค้นมันขย้อมไม่เปื่อย
อ๋อ อากาศแรก
ไม่บกพายบกนั่งไปจังสัตว์เลย
บ้านเฮาหาเบิ่งยากอยู่ได้
เออแม่นแหละ
คด
เจอทางโคตรพี่น้องเอ้ย
เออสิเขาหัวนำกระดิ่งพลอย
เออ
คอยคอยคอยคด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  เออติดตามได้ เออคอยไปคอยมาตลอดปลอดภัยเฮานั่นแหละ
ไปฮอดสุดบัวจะลงจุดจุดก่อน
เออแวะจุดธูปเพิ่นขอไปขอมา อยู่ดีมีแฮง นี่เด้นี่เด้นี่เด้
มีบ่
โดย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 
บ่ได้บนเอาจอดได้
เส้นทางหมดละ
อ่าเขาขัวพี่น้องเอ้ย
นี่เป็นหัวน้ำกระดิ่ง
ขัวน้ำกระดิ่งพี่น้องนี่
คอยเด้อคอยเด้อครับ
กระดิ่ง จุดนี้
จอดจะถ่ายว่าสิจอดจะถ่าย
<laughs>
เอาอย่างเดียว
รถจะจอดจอดครับ
คอย
มัน
เอ้ยพี่น้องน้ำ
คอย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 
คอย
เอ้ยพี่น้องน้ำ
เอาถอยเหรอ
น้ำกระดิ่งพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมาทางซ้ายเป็นแม่น้ำสองสี
หัวน้ำกระดิ่ง โอ้ยแม่น้ำสองสีเอ้ย
เป็นบ่น้ำคลองกับน้ำกระดิ่งคือกัน
อ่า ทั้งพุ่นทั้งพุ่นเป็นอีกสีหนึ่งเนาะสีแดง
เออไปตลอดปลอดภัยเด้
ตลอดปลอดภัย
อ
ไปหัวน้ำกระดิ่งเลยพอ
มาทาง ให้โชคให้ลาภ
นะ
แล้วเอาพาพุทธรูปได้ ขอให้มีโชคมีลาภ แล้วมาจากจอดเบิ้งมากลางเว้น มากลางเว้นจะดอก มา บ่ขับดอกมากกว่านี้ มาอยากกินน้ำเทมของเทมของนี่
ตอนนี้ฮะกับเขาอั่น ปากซัน พ้อกันอยู่นครหลวงเวียงจันทน์พี่น้องว่าสิไปไสต่อตอนนี้เราพักกินข้าวอีกที่หนึ่ง นี่ ใกล้สิฮอดเดี๋ยวฝากติดตามนะเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาใหม่ก็ ฝากกดติดตามนำ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยพ้อกันอยู่นครหลวงเวียงจันทน์สบายดี